วัดเจ็ดยอด ไหว้พระ วัดเจ็ดยอดครับ ตอนเช้า ตอนนี้ก็มาถึงวัดพระแก้วที่เชียงรายนะครับ วัดพระแก้วเชียงราย สวยงาม สวยงาม นี่คือประวัติพระแก้ว วัดพระแก้วแต่ชื่อเดิมวัดป่าเยียะ ป่าไผ่ เมื่อพุทธศักราช 1977 คริสตศักราช 1434 ฟ้าผ่าเจดีย์ จึงได้พบพระแก้วมรกต ปัจจุบันประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ชาวเมืองเชียงรายจึงได้เรียกวัดนี้ว่าวัดพระแก้วจนกระทั่งปัจจุบัน เมื่อ พ.ศ. 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ พระแก้ว แต่เดิมอยู่ที่นี่นะครับ จอดรถแล้วครับ มาถึงวัดร่องขุ่นแล้ว นี่กำลังจะเดินไป วัดร่องขุ่น